ทุกคนแม่บุ๊กร้องไห้เลยอ่ะมันเป็นอะไรอ่ะจะอ้วกเหรอ ห้องน้ำเป็นไงอธิบาย ไอ้เหี้ยเข้าไปแล้วเป็นไงบ้าง เป็นไงบ้างห้องน้ำ ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยเข้าห้องน้ำแล้วเป็นไงอ่ะ โอ้ยจะอ้วก ไอ้เหี้ยแล้วเข้าได้ไหม อ้วกอ้วกอ้วก จะอ้วก ไอ้เหี้ย มันเกลื่อนเลยเนอะมันเต็มโถเลย บุ๊กไม่เอาบุ๊ก เป็นอะไรโอ้ยเฮ้ยมาอ้วกอุ้ยมาก็บอกแล้วให้อั้นไปโรงแรมเราโอ้ยน้ำตา อุ้ยน้ำตาไหลเลยมา ไหวไหมอ่ะ ไหวไหม เป็นอะไรเจออะไรมาเล่าให้ฟังหน่อย ฮะ
เข้าภูเขาอะ เข้าภูเขาอะ
เข้าภูเขาอะ ไอ้เหี้ยเข้าภูเขา ไอ้เหี้ยเพิ่งเข้ามาตรงนั้นอุ้ยมา อุ้ยเฮ้ยบี
ไม่นะ
บีเจออะไรมาเมื่อกี้
เจอคนอื่นคนใหญ่ เจอคนอื่นคนใหญ่ ข้าไปโชว์ข้าไปโชว์ฉันจะรีบไปช่วย
ไหวไหมไปกลับโรงแรมเถอะ